อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเฟยก็จะมากับการแกะพัสดุนะคะ ซึ่งพัสดุนี้นะคะพิเศษมากๆ เพราะว่ามีมูลค่าเกือบ 4,000 บาท โอ้ my god และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือในนี้จะเป็นของใหม่ที่เพิ่งออกและก็ไม่แน่ใจว่าหลายๆคนเนี่ยได้มีกันหรือยังแต่วันนี้เฟยมีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มแกะกันเลย ก่อนอื่นนะต้องบอกก่อนเลยว่าพัสดุนี้มานะคะ มาจากร้านน้องแก้มนะคะ หรือสกุชชี่แกมมี่นะคะ ส่งมาฟรี EMS ด้วยนะคะ เพราะว่าเฟยซื้อค่อนข้างจะเยอะนะ ส่งมา 52 บาทนะคะ เดี๋ยวเราไปตัดกันเลยดีกว่า
แกะเลย โคตรคมเลยนะคะคัตเตอร์ ตื่นเต้นมากๆเลย
ให้เพื่อนๆดูก่อน อ่ะให้เพื่อนๆดูก่อนนะ ในนี้มีอะไรอ่ะ มีกระดาษเหรอ ก็แอบเห็นของแถมแวบๆนะคะ มันก็คือเป็น memo paper มาเป็นของแถมนะคะ เดี๋ยวเราไปดูของที่สั่งกันเลยดีกว่านะคะ ว่าเฟยได้สั่งอะไรมาบ้างทำไมมีมูลค่าที่ค่อนข้างจะแพงแพง อันแรกที่หยิบได้มินิสตรอเบอรี่ของพุนิมารุนะคะ อันนี้เป็นรุ่นสีชมพูมุกนะ slow แล้วก็หอมมากๆเลย อันต่อไป ปังแผ่นไอบลูมนะคะ อันนี้เฟยซื้อมาเป็นสีเขียวนะคะ เราแอบมาดูหน่อยดีกว่าว่าเป็นยังไง เหนื่อยมาก slow มาก แบบนี้เลย โอ้โห หอมกลิ่นเมลอนเขียวมากๆเลยค่ะ อันต่อไปนะคะคือใบ้เลยละกันเนาะว่ามันเป็นครบเซตนะคะ ก็คือเจ้าเพนกวินนั่นเองของ iBloom อันนี้หน้าหลับตานะคะ อันต่อไปนะคะเป็นชมพูเปิดตาข้างหนึ่งหลับตาข้างหนึ่งนะคะล่ะ นุ่มมากเลยคือเนื้อมันดีมากเลยนะ หน้าต่อไปนะคะจะเป็นสีฟ้าลืมตาหมดเลย โอ้ my god อันสุดท้ายที่เฟยได้มาแล้วนะคะ ก็คือลืมตาสองข้าง ก็เห็นไปแล้วนะคะว่าทั้งหมดที่เฟยได้มาเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ ก็ ราคาเนี่ยมาบอกกันเลยดีกว่าสำหรับพวกเพนกวินนะคะได้มา 690 บาทนะคะสำหรับปังแผ่นเนี่ยจะอยู่ที่ 490 บาทนะคะ แล้วก็มินิพูนิมารุสตรอเบอรี่ที่ซื้อมาเนี่ยอยู่ที่ 450 บาทนะคะ ก็ถ้าใครสนใจนะคะ สามารถ add สั่งซื้อได้ที่ร้านน้องแก้มนะคะ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เฟยนะ บ๊ายบาย ขอบคุณที่ดูนะคะ